น่าประทับใจจริงๆ ช่างเจ็บปวด อย่าเสียเวลาเปล่า ใช่ เอ่อ ฮะ นี่ เอ่อ ฟู่ฟางซือ เอ่อ ฟู่ฟางซือ
ฉันต้องคิดว่าฉันใช้ทิชชู่ไปกี่แผ่น
ฟู่ฟางซือ
หลี่ถังหายไปไหนแล้ว เวยยาบอกว่าเขาไปเจอจอห์นสัน ตอนนี้น่าจะคุยเสร็จแล้วสิ
ฟางซือ ฟางซือ เออ ฟางซือ เออ ฟางซือ เออเออ เออ
เฮ้ยอยากตายหรือไงมองไม่เห็นแล้วยังจะวิ่งอีก
เออเออเออ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่มีทางทิ้งฉันไว้หรอก มืดมากเลย
ปล่อยฉันนะ นายไม่ได้ตาบอดกลางคืนแล้วนายแค่ตาบอด มืดที่ไหนไปที่นั่น
ถ้าเมื่อกี้ฉันมองเห็นคงจะฆ่าเธอไปแล้ว ทั้งปิดไฟปิดประตูเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษจบไหม ฉันไปก่อนนะ
นี่ อย่าลืมตั้งใจเขียนแบบคำขอดีๆล่ะ
นายปฏิเสธฉันแล้วไม่ใช่เหรอ
ใจแคบนักนะ เธอรับการปฏิเสธของคนอื่นได้เหรอ ฉันกลัวว่าเธอจะสร้างปัญหาให้บริษัทอื่นเขา อีกอย่างนะ ฉันจะพิจารณาคำขอของเธออย่างจริงจัง ไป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  ไปสิ
สมน้ำหน้า
ไม่เคยเจอใครน่ารำคาญขนาดนี้เลย
พูดอะไรของนาย
ไม่เคยเจอใครน่ารำคาญขนาดนี้เลย
ไม่เท่านายหรอก
เห็นแก่ที่เธอยังมีจิตสำนึกกลับมาหาฉัน โอ้โอ้
แม่ แม่ทำอะไรอะ
ฉันต้องการเงิน ฉันโทรหาแกแต่แกก็ไม่ยอมรับฉันถึงต้องโทรมาที่นี่ไงแกก็ดีเหลือเกินนะเปลี่ยนกุญแจบ้านซะด้วยบ้านแกกันไฟกันขโมยแถมยังกันแม่ตัวเองอีก
แม่สะเดาะกุญแจบ้านหนูเหรอแม่จะทำอะไรเนี่ย
ฉันเสียเงินไปกับหุ้นหมดแล้วฉันต้องการเงินห้าแสนมาซื้อถั่วฉันต้องการแค่ห้าแสนเอง
หนูมีเงินมากขนาดนั้นที่ไหนกันหนูก็โอนเงินค่าใช้จ่ายให้แม่ทุกเดือนแต่แป๊บเดียวแม่ก็ แม่ แม่เล่นหุ้นไม่เป็นแล้วแม่จะเล่นทำไม
นี่แกไม่มีเงินเลยเหรอแกไม่มีเงินเนี่ยนะแกเป็นซุปเปอร์โมเดลแล้วก็เป็นว่าที่คุณนายแห่งตระกูลหลี่นะแต่แกกลับไม่มีเงินแค่ห้าแสนเนี่ยนะแกคิดว่าแม่ตัวเองโง่ได้ยังไงฮะ
แม่ หนูเป็นลูกแม่นะหนูไม่ใช่เครื่องผลิตเงินของแม่นะ
ก็เพราะแกเป็นลูกสาวของฉันจะถึงได้เลี้ยงแกมาจนถึงตอนนี้ไงล่ะแกพูดตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วแกไม่มีเงินใช่ไหมฮะงั้นได้ฉันเอาเครื่องประดับพวกนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
แม่แม่เอาไปไม่ได้นะมันเป็นสินค้าตัวอย่าง
นี่น่ารำคาญจริงๆเลยนี่ อย่ามาใช้ลูกไม้หน่อยเลยนะน่ารำคาญชะมัดแกไม่สำนึกในบุญคุณพ่อแม่เลยสักนิดนึงใช่ไหมฮะ ดีแต่เสนอหน้าบูดๆมาให้ฉันเห็นเนี่ย
แม่